เจ้าหน้าที่ระดับสูงจากกระทรวงศึกษาธิการ วัฒนธรรม กีฬา วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีของญี่ปุ่น ซึ่งปกติทำงานแบบสบายๆ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น กลับอยู่ทำงานล่วงเวลาจนดึกในวันนี้ ซึ่งเป็นเรื่องน่าประหลาดใจ พวกเขากำลังถกเถียงกันอย่างดุเดือดในห้องประชุมที่ปิดมิดชิด เกี่ยวกับสัญญาณระดับของเหลวที่ปรากฏขึ้นเพียงชั่วครู่ของเรือตัดน้ำแข็ง ผู้ที่ค้นพบปัญหาได้รายงานว่า ส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่าเรื่องนี้ร้ายแรงมาก พวกเขากำลังปกปิดเรื่องนี้จากเรา และทำบางอย่างในทวีปแอนตาร์กติกา ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขาใช้เครื่องมือวิจัยทางวิทยาศาสตร์ของญี่ปุ่นทั้งหมด แต่กลับไม่ดำเนินภารกิจสำรวจที่ญี่ปุ่นมอบหมาย ผมมีเหตุผลที่จะสงสัยว่าพวกเขาได้กระทำการทรยศต่อชาติ ผู้รับผิดชอบในกระทรวงศึกษาธิการ วัฒนธรรม กีฬา วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ถึงกับงุนงงไปเลย แม้ว่าเขาจะรู้ว่าสถานการณ์นั้นร้ายแรง แต่ในฐานะผู้รับผิดชอบ เขาไม่อยากยอมรับว่ามันร้ายแรง ไม่มีใครอยากให้ปัญหาระบบร้ายแรงแบบนี้เกิดขึ้นในเขตอำนาจของตนหรอก เมื่อมีการรายงานแล้ว พวกเขาจะรายงานหรือประเมินผลการปฏิบัติงานได้อย่างไร พวกเขาอาจถูกปลดออกจากตำแหน่งด้วยซ้ำ เขาจึงพยายามพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า คุณวาตานาเบะ อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไปเลยครับ เราไม่มีหลักฐานอื่นใดที่จะพิสูจน์ได้ว่าทีมสำรวจแอนตาร์กติกาของเราทรยศต่อประเทศชาติ นอกจากนี้ สัญญาณที่คุณพูดถึงก็ปรากฏขึ้นเพียงชั่วครู่เท่านั้น ถ้าหากมันเป็นสัญญาณเตือนที่ผิดพลาดล่ะครับ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน นักข่าวกล่าวทันที สัญญาณวัดระดับของเหลวไม่ใช่เครื่องมือที่มีความแม่นยำสูง และไม่ใช่เครื่องมือควบคุมระดับไมโคร มันมีไว้เพื่อเป็นอุปกรณ์สำรองสำหรับระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด ดังนั้น ข้อเท็จจริงที่ว่ามันแสดงข้อมูลความสูงได้นั้น พิสูจน์ได้ว่าลูกลอยต้องถึงความสูงนั้นแล้ว เว้นแต่ว่ามีคนกระโดดลงไป จับลูกลอย จมลงอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาสั้นๆ แล้วปล่อยมือทันที มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ข้อมูลจะผันผวนเช่นนั้น รองผู้บัญชาการถามเขาว่า คุณบอกว่ามีส่วนต่าง 1,300 ตัน นั่นหมายความว่าพวกเขาใช้เชื้อเพลิงไปมากขนาดนั้นโดยที่เราไม่รู้ใช่ไหม ใช่แล้ว นักข่าวอธิบาย กราฟการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงก่อนหน้านี้ของพวกเขานั้นเป็นเส้นตรง ช้า และสมเหตุผล เพราะเรือตัดน้ำแข็งนั้นแข็งตัวเป็นน้ำแข็ง เขาจึงไม่สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์หลักได้ ทำได้เพียงสตาร์ทเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเท่านั้น อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงจึงไม่สามารถเร็วได้ไม่ว่ากรณีใด เว้นแต่มีเชื้อเพลิงรั่ว ผู้รับผิดชอบกล่าวว่าอาจจะเป็นแค่การรั่วไหลของน้ำมันเชื้อเพลิงก็ได้ สำหรับเขาแล้วการรั่วไหลของน้ำมันยังดีกว่าการก่อกบฏครั้งใหญ่เสียอีก ถึงแม้เรือตัดน้ำแข็งจะถูกระเบิดทำลายไป มันก็ยังดีกว่าการที่ลูกเรือทั้งหมดทรยศต่อประเทศชาติเสียอีก อย่างไรก็ตาม ไม่มีทีมสำรวจทางวิทยาศาสตร์ใดในประวัติศาสตร์ที่เคยกระทำร้ายแรงขนาดที่ลูกเรือทั้งหมดทรยศมาก่อน หากเรื่องนี้แพร่กระจายออกไป มันคงกลายเป็นเรื่องตลกขบขันระดับนานาชาติอย่างแน่นอน รองผู้บัญชาการต้องการขยายความเรื่องนี้ จึงกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่า ถ้าหากการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงกว่าพันตันถูกปกปิดจากเราจริงๆ นั้นพิสูจน์ได้ว่าพวกเขากำลังดำเนินการปฏิบัติการขนาดใหญ่ เรายังไม่รู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ ถ้าหากพวกเขากำลังก่อการร้ายล่ะ ถ้าหากพวกเขากำลังสังหารหมู่สมาชิกคณะสำรวจทางวิทยาศาสตร์จากประเทศอื่นๆในทวีปแอนตาร์กติกา ถ้าเรื่องนี้ถูกเปิดเผย ประเทศของเราจะเสียหน้าแน่ ทุกคนต่างแสดงความเห็นด้วยอย่างยิ่งในทันที ที่นั่นกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้ว และโดยปกติแล้วผู้คนไม่สามารถเข้าไปได้แล้ว ถ้าเกิดคนพวกนี้คลุ้มคลั่งและก่อเรื่องวุ่นวายที่นั่นล่ะ